สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นงานหมักโคลนงานสามตะกองงานคลาสสิกงานทำมือ handmade ค่ะ เรามาชมกันเป็นผืนแรกนะคะ พี่ๆค่ะ ผืนนี้จะเป็นลายดอกมะเขือค่ะ โทนจะเป็นโทน ตรงกลางจะเป็นเอ่อสีออกม่วงม่วงตุ่นๆค่ะพี่ๆค่ะ งานหมักโคลนสีเขาจะเป็นตุ่นๆคลาสสิกนะคะพี่ๆค่ะ หมักโคลนบัวนะคะ ผืนนี้ค่ะหนึ่งคูณสองเมตรงานสามตะกอทอมือค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดหนึ่งแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่สองค่ะผืนนี้เป็นลายประตูวังค่ะ ท้องผ้าจะออกเป็นสีน้ำตาลตุ่นๆนะคะพี่ๆค่ะงานหมักโคลนก็จะเป็นงานคลาสสิกสีตุ่นค่ะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในผืนนี้นะคะ กดสองแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะพี่ๆผืนนี้เป็นผืนที่สามนะคะ เรายังอยู่ในงานหมักโคลนค่ะพี่ๆค่ะสามตะกอหมักโคลนผืนนี้จะมีเป็นเชิงเป็นเชิงต้นสนหัวใจค่ะ ดูลายค่ะจะเป็นลายขั้นๆนะคะ พี่ๆค่ะสวยงามมากลายประยุกต์ค่ะ น้ำตาลตุ่นๆค่ะพี่ๆค่ะ เพราะว่าเป็นงานหมักโคลนนะคะ สีเขาจะออกทำให้สีสดใสแล้วมาเป็นสีสโมกนะคะ พี่ๆค่ะสีดูคลาสสิกมากๆ สนใจผืนนี้กดสามแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่สี่ค่ะ เรายังอยู่ในงานหมักโคลน สีตุ่นตุ่นคลาสสิกค่ะ ท้องผ้านะคะ จะเป็นสีออกแดงเม็ดมะขามตุ่นตุ่นนะคะ ลายเป็นลายดอกมะเขือประยุกต์ค่ะพี่ๆค่ะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ อมน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในงานหมักโคลนผืนนี้นะคะ กดสี่แจ้งรับได้ค่ะ ในราคา สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะพี่ๆคะสำหรับผืนนี้เป็นผืนสุดท้ายผืนที่ห้านะคะ ท้องผ้าจะตรงชายผ้านะคะ จะเป็นแดงเม็ดมะขามตุ่นๆค่ะ แล้วก็จะมีลายเชิงเทียนนะคะ คั่นด้วยลายดอกมะเขือ และก็คั่นด้วยลายเชิงเทียนค่ะ สลับกันสวยงาม เชิงบนล่างค่ะ พี่ๆค่ะสามารถนุ่งด้านใดขึ้นบนด้านล่างได้ค่ะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตร อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในงานหมักโคลนผืนนี้นะคะ กดห้าแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบสนใจนะคะ เดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ